เรื่องนี้เป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ มาดูข้อแรกกัน เขาจัดหนังสือ ห้า เล่ม ให้เล่มเล็กสุดกับใหญ่สุดอยู่ติดกัน เราก็จับเล่มเล็กที่สุดกับใหญ่สุดจับมัด ก็จะรวมเป็นถือว่าเป็นหนึ่งเล่ม และหนังสือทั้งหมดมี ห้า เล่ม หายไป สอง เล่มก็จะเหลือ สาม เล่ม ดังนั้นหนังสือที่เราจะนำมาจัดเนี่ยเราก็จะมีวิธีคิดโดยการสามเล่มเดิมกับ หนึ่งเล่มใหม่ที่เป็นเล่มใหญ่กับเล่มเล็กผูกติดกัน วิธีจัดก็จัดได้สี่แฟก ทีนี้ระหว่างหนังสือเล่มเล็กกับเล่มใหญ่เนี่ยก็จะจัดได้อีกสองแฟก เล็กซ้ายใหญ่ขวาเล็กขวาใหญ่ซ้าย ทั้งหมดก็จะมีสี่แฟกคูณกับสองแฟกวิธี ส่วนข้อสองเป็นการจัดคนสิบคน โดยให้คนสามคนยืนเรียงติดกัน ก็มีวิธีคิดดังนี้ การที่เอาคนสามคนมายืนเรียงติดกันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งวิธี ทีนี้คนทั้งหมดมีสิบคน หายไปสามคน ก็จะเหลือ สิบลบสามก็เท่ากับเจ็ด ดังนั้นจำนวนคนที่เราจะนำมาคิดนำมาจัดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ดกับหนึ่งบวกกันได้แปด ดังนั้นการจัดเรียงก็จะเป็นแปดแฟก และในระหว่างสามคนนี้ก็เรียงได้อีกสามแฟก ดังนั้นคำตอบก็เท่ากับแปดแฟกคูณสามแฟกครับ